ครับดูครับ เพิ่งจะตัดเมื่อวานใช่ไหมเห็นไหมมันขึ้นแล้วครับ อ่าเห็นไหม เนี่ยมีขึ้นมาก็จะมีแต่ต้นข้าวนะครับที่ขึ้น ส่วนหญ้ามันจะไม่ค่อย มีให้เราเห็นนะครับ อ่านี่แหละวิธีวิธีการที่เราทำไมถึงต้องตัด ข้าวนะครับ หญ้ามันก็จะขึ้นช้ากว่า ต้นข้าวนะครับ ทำให้เราได้ประโยชน์ อ่า อย่างน้อยก็คือการทำลายต้น ต้นหญ้านะครับตัดต้นหญ้านะครับ ต้นข้าวจะได้เกิดขึ้นมา แทนนะครับ เห็นไหมนะครับ ดูดูงานนี้ดีกว่าไม่ค่อยมีน้ำเนี่ยเป็นยังไงครับ เห็นไหม ที่เขียวๆนี่คือเห็นเป็นยอดหญ้าไอยอดข้าวทั้งหมดนะครับที่ขึ้นมานะครับ เขาจะขึ้นเร็วมากๆสำหรับยอดข้าวนะครับ แล้วก็ ใบ ข้าว ก็จะได้ร่วงหล่นลงไป ข้างล่างนะครับ แล้วก็ <laughs> พอดีแล้วครับพอเราตัดลงไปใช่ไหมครับ นกกระยางขาวนะครับบินอยู่โน่นครับ เพิ่งเพิ่งจะบินออกจากงานนานะครับเพราะว่าเขามาหากินครับดูรอย เดินครับ ถ้าไม่สังเกตดีจะไม่เห็นว่าเป็นรอยเดินของนกนะครับเป็นทางนะครับ นะ เพื่อมาหาเก็บกิน หอยนะครับ เราก็จะได้เห็นครับ ตัวช่วยของเราก็จะได้ทำงานครับในการเก็บหอยเก็บกินหอยเก็บกินอะไรนะครับ ส่วนหญ้าก็จะถูกปิดบังด้วย ใบข้าวหรือใบหญ้านั่นแหละที่ปกคลุมลงไปเห็นไหมครับ จะไม่ค่อยเห็นหญ้านะครับก็จะคุม จะมีแตกยอดขึ้นมาเฉพาะต้นข้าวนะครับดู นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมถึงตัด ข้าวนะครับสำหรับนาหวานก็จะเป็นแบบนี้ครับไปครับ ไปตัดข้าวเจ้ากันครับขึ้นมาดู ผลตอนเช้าดูว่าเป็นยังไง ต่อไปเราก็จะไปตัดต้นข้าวเจ้ากันนะครับข้างบนนู่นนะครับไปครับครับ ตัดข้าวอยู่ทุ่งนาก็ได้ของฝากครับ ดูดูของฝาก <laughs> ทีมงานเขาไปเก็บเห็ดก็เลยมาฝากนะครับไม่ได้ซื้อนะเนี่ยของฝากนะครับของฝาก เห็ดกอขาแดงเขาเก็บมาให้นะครับ เห็ดกอขาแดงนะครับ อ่ามาเอาเห็ดมาเอาเห็ด เดี๋ยวครับสุดยอดนะครับของฝากนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาขนาดตัดข้าวอยู่ทุ่งนาก็ได้ของฝาก <laughs> ทีมงานก็มาฝากนะครับ มีคุณหลาน เลิกงานมาก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับอันนี้คุณหลานนะครับไม่ใช่คุณเหลนเมื่อวานนี้คุณเหลนนะครับ อันนี้คุณหลานครับ หลานสาวนะครับ อยากจะทำ <laughs> เอาจัดไปนะครับ อยากจะสู้อยากจะสู้อยากจะทดลอง อ่า ส่วนวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้แล้วครับ อ่าเสร็จมาตรงนู้นตรงนี้งานนี้ก็คงจะได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนะครับสำหรับอ่าน้ำมันนะครับ อ่าเพราะว่าอ่าซื้อมาทีละร้อยนะครับ ร้อยหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณอ่า ตีรวมแล้วน่าจะประมาณที่สามไร่นะครับสามไร่กว่าๆนะครับในการตัดนะครับ งานนี้ก็เกือบจะเกือบจะไร่นะเนี่ยนะครับ อ่าอาจจะไม่พอนะครับก็เลยได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับในการตัดนะครับ อืม ก็วานไปครับ พรุ่งนี้เอ่อ ไม่ถ่ายแล้วกัน <laughs> อ่าพรุ่งนี้เอาเอ่อมาตัดให้เสร็จก็พอเนาะเนาะเนาะ <laughs> เออนะครับเอาการตัดอ่าใบข้าวนะครับ หญ้าเยอะจริงๆนะครับหญ้าเนี่ยหญ้าหวาย อ่า เอ่อมีใครรู้จักหรือเปล่าว่าหญ้าหวายมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะหาให้ดูครับ มันคือ หญ้าหวาย แบบนี้นะครับ ตัวแย่งชิง อ่าการกินข้าวนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พอเขาขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย แล้วก็จะเลื้อยไปแตกยอดแตกเอ่อกอนะครับเนี่ย เนี่ยครับเขาเรียกว่าหญ้าหวายนะครับเนี่ย นะมีหวายแดงกับหวายเขียวนะครับที่ขึ้นในทุ่งนาในการงานนาแล้วก็อ่าเป็นหญ้า อ่า ตีนกับแก้นะครับถ้างานที่ไม่มีน้ำมันจะเป็นแบบนี้ครับ งานนี้นะไม่มีน้ำครับดูวิธีการตัด แบบไม่มีน้ำนะครับ จะต้องห่าง ห่างจากดินนะครับ อ่าเพื่อให้เขาเหลือตัดเอ่อตัดเสมอดินไม่ได้นะครับ อ่าเราต้องตัดให้ ห่างขึ้นมาหน่อย เลยจากดินขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อต้นข้าวจะยังเหลือความเป็นต้นข้าวอยู่นะครับ ในการจัดทำนะครับ
โอเคผ่านผ่านไว้ไรเนาะ
อ่า เป็นอ่า ถ้าตัดแบบไม่มีไม่มีน้ำนะครับถ้าตัดแบบมีน้ำก็คือจะตัดเหมือนข้าวเหนียวคือเสมอน้ำนะครับ แต่อันนี้ไม่มีน้ำนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นเนินดินแล้วนะครับข้างล่างมันจะ สโลปลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ ข้างล่างถึงมีน้ำข้างบนนี้จะ มีน้ำอยู่สอง สองงานนาตรงเริ่มต้นนะครับแล้วก็มางานอีกงานนี้แล้วก็งานยาวนี้มีครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับคือการที่เรา ทำนะครับ อย่าไปตัดจำ ติดดินก็แล้วกันครับเพื่อให้ข้าวยังเกิดอยู่ดูหญ้าสิครับโอ้หญ้า งานที่มันไม่มีน้ำท่วมก็เป็นแบบนี้แล้วครับ มันอาจจะมี หญ้าขึ้นเยอะหน่อยก็ต้องตัดอยู่ดีนะครับ ถ้าจะเดินถอนแล้วก็โอ้โห งานเดียวนี่เดือนหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับแล้วห้างานหกงานเนี่ย <laughs> ข้าวจะไม่ ออกรวงคามือเหลือ <laughs> ไม่ทันนะครับต้องใช้วิธีการตัดนะครับ ขนาด ดำเอาแล้วก็ใช้จอบ ถางหญ้านี่ยังยังไม่ทันยังไม่ไม่ไม่เสร็จนะครับตอนที่ทำ กับการปักดำเนาะ ในอดีตนะครับ เอามีแค่นี้แล้วครับบ๊ายบายครับอย่าโม้เยอะอย่าโม้เยอะมีแค่นี้แหละ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยๆ บ๊ายบายขอบคุณมากครับที่มาชมนะครับผม วันเกือบจะค่ำครับคุณหลานจะเอาให้เสร็จนะครับเนี่ย <laughs> เขาจะลุยให้เสร็จนะครับ ทีแรกว่าจะไม่แล้ว <laughs> สงสัยก็อยากลุยให้เสร็จนะเกือบจะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ครับเนี่ย ไม่เยอะแล้วนะครับ สุดยอดเอ้าถือว่าอยากสู้ก็สู้กันไปเนาะ <laughs> เอ๊นะครับ คนเขาอยากสู้คนก็อยากสู้นะครับในการตัดใบข้าวนะครับ แล้วก็ ให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะ <laughs> ดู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 อือจุ๊บ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเขาไหมเนี่ย ในหน้าจอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่านี่ ดูกันในหน้าจอเลย <laughs> เออนะครับ อ่าอยากสู้ครับอยากสู้โอ้ยอย่าพึ่งเลยสิ อ่ะ เราจะซูม ดูสักหน่อยนะครับ เอา ทำไมไม่เข้าเนี่ย ทำไมถึงไม่เข้า เนี่ยอ๋อมันสุดแล้ว อ่ะ ของเขาอ่ามายืมขาตั้งกล้องนะครับ <laughs> แต่เราใช้มือถ่าย <laughs> อาจจะมีการ ขยับอยู่บ้างเนาะนะ นี่นะครับ เราก็เลยไม่ต้องซูมในกล้องของเรานะครับ <laughs> เรามาถ่ายที่โทรศัพท์เอา <laughs> สุดยอดไหมครับพี่น้องนะ ฮะ ว่าไป เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว พอมันซูมมุมมันก็จะแคบนะครับ ทำให้เราดูยากนิดหน่อย ครับ อ่า อ่านี่ไง ครับ จะลุยให้เสร็จก็คงจะเสร็จครับเดี๋ยวก็มาดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับ อ่ะลุยกันมืดค่ำนะครับจะเอาให้เสร็จให้ได้นะครับ สงสัยอ่าอยากให้มันเสร็จนะครับ <laughs> ก็เลยมาลุยนะครับอืมเสร็จจนได้แล้วเอ้า <coughs> สุดยอดแล้วกันนะครับกับการที่ มีคนช่วยจนเสร็จจนได้ <laughs> นะครับมืดค่ำแล้วเห็นไฟ บ้านหลังข้างหน้าไหมครับติดไฟแล้วนะครับ น่าจะหกโมงเย็นแล้วหรือเปล่านะครับ <laughs> สู้จริงนะครับ นะ อืมก็ยังดีนะครับมีตัวช่วยก็ช่วยกันไปนะอ่า เสร็จจนได้นะครับพี่น้องโอ้สุดยอดจริงๆเลย เสร็จแล้วครับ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 ต้นสุดท้ายครับเอาเอาเอา สุดยอด ขอมือหน่อยสิขอมือหน่อยสิ ขอมือหน่อยสิ